สถานีโทรทัศน์ ATV ห้างหุ้นส่วนจำกัดอยุธยาเน็ตเวิร์กเป็นสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีการนำเสนอข่าวต่างๆ ประชาสัมพันธ์กิจกรรม ประเพณี วัฒนธรรม สถานที่ท่องเที่ยว ร้านอาหาร ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับสถานีโทรทัศน์เคเบิล ATV นะครับ เป็นสถานีโทรทัศน์แบบบอกรับสมาชิกครับ การให้บริการของสถานีโทรทัศน์เคเบิล ATV นะครับสามารถรับชมได้ภายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จุดเด่นที่สำคัญก็คือทางสถานีโทรทัศน์เรามีรายการต่างๆนะครับที่ถ่ายทำให้กับร้านค้า หรือเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับหน่วยงานต่างๆ โดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายครับนี่เป็นหัวใจหลักทำให้สมาชิกส่วนใหญ่ก็จะติดตาม ATV นะครับแล้วก็มาเรียกใช้บริการกันจำนวนมากครับ การใช้หลักคุณธรรมนะครับในการขับเคลื่อนองค์กรของสถานีโทรทัศน์ ATV นะครับ เรามองกันสองอย่างนะครับ นั่นก็คืออย่างแรกก็คือเรื่องการขับเคลื่อนภายในองค์กรเรา เราก็จะดูแลเรื่องบุคลากร ให้ความรู้และให้ความใส่ใจ ให้สามัญสำนึกของผู้ที่ร่วมงาน เพราะว่าทุกคนถือว่าเป็นสื่อมวลชนนะครับ ก็จะมีสามัญสำนึกในการที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ ในการที่จะสร้างคุณธรรมให้กับตัวเองก่อนนะครับ นั่นก็คือหัวใจของการทำงาน อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่เราออกไปทำงานเนี่ย เราจะมุ่งเน้นนะครับมอง ในเรื่องของการนำเสนอข่าว ในเรื่องของประโยชน์ของท้องถิ่น ประโยชน์ของ ส่วนรวมเป็นหลัก ในเรื่องของความขัดแย้ง ATV ส่วนใหญ่ก็จะหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดผ่านหน้าจอเราเด็ดขาด อันนี้ก็จะเป็นเรื่องหลักๆที่ทางสถานีเนี่ยจะให้ความสำคัญมากในเรื่องคุณธรรมนี้นะครับ
สถานีโทรทัศน์ ATV ห้างหุ้นส่วนจำกัดอยุธยาเน็ตเวิร์กให้ความสำคัญกับประชาชน หรือเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือไม่ ในเรื่องการประชาสัมพันธ์ ไม่มุ่งเน้นเรื่องผลประโยชน์ แต่จะทำหน้าที่สื่อสารมวลชนในส่วนที่รับผิดชอบ ช่วยประชาสัมพันธ์องค์กร หน่วยงาน ร้านค้า เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์โดยใช้หลักคุณธรรมคือ ความเห็นอกเห็นใจกัน และความซื่อสัตย์ในอาชีพ เช่น รายการแนะนำร้านอาหาร เพื่อส่งเสริมการขายให้กับร้านค้า โดยไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่าย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือไม่ ก็สามารถประชาสัมพันธ์ได้
ต้องยอมรับนะครับว่าปัญหาอุปสรรคนะครับที่มีผลกระทบ ต่อการปฏิบัติงานแล้วก็จะส่งผลต่อเรื่องคุณธรรมได้เนี่ยปัญหาปัจจุบันนี้ก็คือเรื่องของงบประมาณ ในการที่จะออกไปทำงาน เมื่อก่อนนี้นะครับเราอาจจะได้งบสนับสนุนจาก ทางองค์กรของเรานะฮะแต่ปัจจุบันพอองค์กรลดปริมาณหรือว่าลดงบประมาณลงแล้วเนี่ยหลายคน อาจจะทำให้ รู้สึกไม่สบายใจไม่อยากจะทำงานหรือว่าทำงานไม่เต็มที่แต่โชคดีครับที่ ATV เราได้ทำงานให้กับองค์กรทำงานให้กับท้องถิ่นโดยที่เราไม่ได้คาดหวังในเรื่องนี้เราจึงรู้สึกว่าเรายังลำบากกันได้แล้วก็ให้คุณธรรมอันนี้อยู่ได้ครับในเรื่องของความสำเร็จของ ATV ครับ มีความพอใจในความสำเร็จณวันนี้นะครับคือเราสามารถที่จะกำหนดนะฮะ สามารถที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยใช้สื่อ ATV ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับส่วนในเรื่องความสำเร็จเราเคยได้รับรางวัลจากหลายองค์กรนะครับอันนั้นถือว่าเป็นส่วนประกอบแต่ความสำเร็จหนึ่งที่ภาคภูมิใจที่มีคนเชื่อมั่นเราครับ
สถานีโทรทัศน์ ATV ห้างหุ้นส่วนจำกัดอยุธยาเน็ตเวิร์กมีความภาคภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่ของสื่อสารมวลชน ในท้องถิ่นอย่างเต็มที่และช่วยเหลือผู้อื่นได้ มีช่องทางในการประชาสัมพันธ์ อีกทั้งส่วนหนึ่งยังเป็นสื่อท้องถิ่นที่รายงานข่าวสารให้คนในท้องถิ่นได้ทราบทุกวัน
ครับความมุ่งหวังที่จะดำเนินการในเรื่องของคุณธรรมต่อไปในอนาคตนะครับเราหวังว่า สื่อของเราไม่ว่าจะออกไปทาง จานดาวเทียมออกไปทางเคเบิลออกไปทางสื่อใหญ่ๆหรือว่าในโซเชียลก็ตาม อยากให้ ATV เป็นที่ยอมรับของสังคมมากขึ้นนะครับแล้วก็มีคนใช้บริการมีการประชาสัมพันธ์มีการร้องเรียนผ่านสื่อเรามากขึ้น นะครับสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะทำนั่นก็คือเราอยากจะมีช่องรายการที่ คนทั้งประเทศนะฮะได้ติดตามในช่องของ ATV แล้วก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่เขานึกถึงว่าถ้าหากจะประชาสัมพันธ์โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย อยากจะร้องเรียนแล้วได้รับความเป็นธรรมหรือว่าอยากจะบอกเล่าเรื่องราวของตนเองให้คนอื่นได้รับรู้ ต้องมาที่ ATV ครับ